อ่ะ
ทุกคนกูว่าไง
มื้อนี้วันที่
ไอ้พวกกูว่ามึงนี่กูว่ายอม
ยี่สิบสี่ เวลา
เอาเมียกูขึ้นมามึง
สิบ
กู
เอาไว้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 เจ้าหน้าที่
ลมนั่นน่ะคอยแค่
เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนแล้วเห็นตัวขี่รถมากับผู้สาว
กับเมีย
อ่ากับเนี้ยกับเนี้ยกับเนี้ยแล้วเขาแล้วเขาเห็น ลูกน้องเห็นเหตุซึ่งหน้าคือ โอ้เห็น
ว่าขี่รถออกมาจาก
ตัวกับตัวยื่นยื่นยาเสพติดให้กันปสก็เลยขี่รถตามมาเนาะ
บ่ครับ บ่ถูกต้องเลย
บ่ถูกต้องไหน
เอาพวกเจ้าเห็นยาม จะอยู่รถผมไปยื่นให้เมีย
บ่แม่นเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง หานาทีเด้อแล้วก็หยุดแล้วอัดไหม เราเจ้าหน้าที่ก็เลยมา ติดตามตัวมาแล้วก็นี่ก็เลยเลยมาขับรถไอ้ไอ้ตัวจอดแม่นบ่
อ่า ครับ ครับ
จอดเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงให้เจ้าหน้าที่เฮากลับมา
ครับ
มีบัตรปปสเฮาเป็นปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงศรีบุญเรือง
ครับ แต่ผมอยู่เขต
บ่เป็นหยังอยู่นี่มันอยู่ในเขตของอำเภอศรีบุญเรืองเฮา
อ๋อ
เขามีอำนาจอยู่แล้ว
ครับ
ในการปราบปรามยาเสพติดจากอำนาจจากท่านนายอำเภอ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดคำสั่งมอบหมายเขาดูแลเรื่องยาเสพติดอยู่แล้ว
ครับ
เนาะมันเป็นเหตุซึ่งหน้าพร้อมเจ้าหน้าที่มีเหตุและก็สงสัยว่า ตัวสิยุ่งเกี่ยวยาเสพติดก็เลยขี่รถตามมาแม่นบ่ แต่ขี่มาแล้วก็ มีการขี่ดักข้างหน้าแน่แต่บ่ได้ชนกันเนาะ
ครับ ก็เกียบครับ
อ่าก็เกือบบ่ได้ได้รับความบาดเจ็บเสียหายอย่างทั้งรถทั้งคนเนาะ
ครับ
อ่า วันที่เจ้าหน้าที่
แต่เสียหายอยู่ที่ใจผมเนี่ย
เขาก็เลยขอคนโตเนาะเจอยาเสพติดอยู่
ครับผม
ตรงไหนเอาตัว ดึงออกมา ยาเสพติดยาบ้า
ครับ
อ่ายาบ้า
ยาขยันครับ
อ่ายาขยันอยู่ในอยู่ใน
ยาเสพติด นี่ครับ
อยู่ในไอ้
อะไรเงี้ยครับ
ข้างในกางเกงในเนาะ
ว่ามันจะเก่งนะครับ
ไอ้บ็อกเซอร์บ่
ครับผม
อ่าอ่าเนาะอันนี้ถ้าได้ตรวจนับเนาะจำนวนหนึ่ง
ครับ ก็ถึงสามสิบไปแล้วล่ะ
อ่า ขออนุญาตเก็บกันเด้อ
ครับ
วันนี้เขาแจ้ง เขาแจ้งสิทธิ์ของโตคือ หนึ่งสิทธิ์ที่โตว่าถูกจับเพราะว่าเห็นยาบ้าแล้วนะสอง สิทธิ์ได้รับแจ้งข้อกล่าวหาก็คือ โตขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็
ว่าไงเจ้า
ขับเสพ
ไอ้มงคล
กับ
บอก
มียามียาเสพติดยาบ้า ครอบครองโดยผิดกฎหมายเนาะสองข้อหา
บอกคะแนนบอกคะแนน
อันนี้ผมมีหมายจับ สิทธิทราบในการหมายจับมันเป็นเหตุที่ขึ้นมา เอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ไปวะ
เฮ้ยตัว
มันเป็นคนแหม
บ่ได้
เอาแม่
เฮ็ดจังซั่น
เอาไปใจจับพวกไปเอา
อย่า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 เฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่น
จับแม่
เขาจะปล่อยผมไปไปน้ำกรดผม้
เฮ ย
เคน้ำกรดผม
อย่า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 
จับแม่
เอาว่าเอาว่า
แล้วใจจับหัวไปจับแม่
เย็นเย็นเย็นละเย็นเย็นเย็น
มันบ่ได้
มันบ่ดีมันบ่ดี
เอาเอาบ่จับบ่จับแต่เอามีดมาให้เขาก่อน
มา
ถ้าตัวบ่เอามีดมามันจะบ่คุยบ่ได้แล้ว
เอากันแล้วคุยกับผัวตัวเยอะเนี่ย
เว้ากันอยู่เนี่ย
กำลังคุยกันอยู่กำลัง
มีดไปก่อน
ไปหา
มา
ไปหาไปบ้านทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
คุณไป
มีดไฟซื้อมาครับ
เอามีดไม่ได้เนี่ยพ่อ
เชื่อ
เรื่อง
นั่งค่ะ
เรื่องข้าวบ่
จะคิดว่ามันชีวิตติดอยู่แถวนี้ ร้านขายมีดก็อึด
แต่คือจะผมทางกันบ่ได้ไปต้องไปแล้วต้องไปทำกัน
เอามีดเอามีดสักวันหนึ่งคุยกันคุยกันดีๆ
คุยกันบอก คุยกัน
โอ้ตัวที่เฮ็ดได้หยัง
เอ๊ะ ใช่ใช่ใช่เอามีดลงก่อนเดี๋ยว
คุยกับเรื่องกฎหมายอย่างฟังซื้อกันเลยเพื่อมาอธิบาย
กับแมนท่านไหนผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกอยู่แล้ว
ว่าท่านหูจะว่าจะได้เขาว่าเขาให้อธิบายถึงเรื่องกฎหมายก่อน
เอามีดมาก่อนถ้าสิแก้กันน่ะถ้าบ่ใส่ก็บ่ได้แล้ว
มา จะได้
บ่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 
เข้าไป
กระบอกนี่เลยวะ
ฝากตะกระบอก มันเจ้ามาเฮ็ดข่อยมันหนักกว่านี้
หนักจังไหนทบลายตัวเองอยู่เนี่ย บ่ได้ ถ้าเราบ่เซาเอามีดออกบ่ได้
บ่ได้มันมันสิไปเสาแดงไหน